ผู้ติดตามเยอะไหม
ค่ะที่ร้านนะคะในการดัดผมหรือว่ายืดผมนะคะ เราจะบำรุงทุกขั้นตอนนะคะ เราจะบำรุงทุกขั้นตอนแล้วก็ล้างสารให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใช้ตัวล้างสารให้ลูกค้าด้วย ฉะนั้นนะคะกลิ่นน้ำยาจะมีแค่ตอนลงน้ำยาเท่านั้นเอง พอหลังจากที่เราลงน้ำยาเสร็จแล้วยืดดัดเสร็จแล้วนะคะ จะไม่มีกลิ่นน้ำยาเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังคิดว่าอยากจะทำยืดผมหรือดัดผมอยู่ แต่ว่ากลัวว่ากลิ่นอาจจะมีลูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอทำเสร็จแล้วไม่มีกลิ่นนะคะแม่นะคะ พอทำเสร็จแล้วไม่มีกลิ่นเลย ง่ายต่อการใช้ชีวิตนะคะ ตื่นขึ้นมาเป่าเป่าสะบัดสะบัดนะคะ ไปทำงานได้เลย ร้านอยู่หมู่บ้านสุรนารีวิวบ้านเกาะ